ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะตำรวจอุดรจับโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์เถื่อน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนร่วมกันจับกลุ่มตัวนายการกุตาศรีนายวิทยากุตาศรีหลานชายและนายอนันต์ช่างถมพร้อมของกลางไม้แปรรูปเนื้อแข็งชนิดต่างๆเช่นไม้พยุงประดู่จำนวนหลายสิบแผ่นและเฟอร์นิเจอร์ที่ทำเสร็จแล้วกว่า10ชิ้นเครื่องมือช่างเครื่องจักรโดยของกลางทั้งหมดนั้นเจ้าหน้าที่พบอยู่ในบริเวณบ้านพักเลขที่36หมู่3บ้านดอนปอแดงตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองอุดรธานีในข้อหาครอบครองไม้หวงห้ามและตั้งโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์โดยบ่มีใบอนุญาตสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าที่บ้านดังกล่าวนั้นเปิดเป็นโรงงานทำเครื่องเรือนโดยบ่ได้รับอนุญาตส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านใกล้เคียงทั้งเจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดของกลางและควบคุมตัวนายการและคนงานอีก2คนมายังสภ.เมืองอุดรธานีดังกล่าว เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน